ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง PUN K-PER นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคย เย้ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาอัปเดตตัวละครของเรานะคะ ตัวเสื้อผ้านี่ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่า เราได้ชุดแม่เสือดาวนำโชคมาแล้ว เย้ กว่าจะได้มานะคะ โอเคค่ะ วันนี้เพื่อเป็นการฉลองที่ได้ชุดมานะคะ ก็เลยจะมาเล่น 4v4 โหมดจัดอันดับเนาะ มา งั้นเราก็จะไปเริ่มเกมกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน 4v4 จัดอันดับแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อปืนมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็มากับน้องรักเสือหรือว่าน้องไวไอจากกัวนะคะ ปึ๊บ โอ้
First blood.
โห เราตายนะคะ ตายคนแรกเลย
Double kill.
เพื่อนจะกอบกู้ได้หรือไม่
Triple kill.
แพ้นะคะทุกคน เราต้องพยายามเกาะกลุ่มนะคะ เพราะว่าทีมนั้นเขาจะชอบเกาะกลุ่มนะคะ แต่ว่าเพื่อนเราไม่ค่อยเกาะกลุ่มกันเลยอะ
First blood.
ว้าย เอื้อ ตายอะ
Double kill.
โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยกดผิด เพื่อนก็สามารถกอบกู้มาได้นะคะ ก็สุดยอดไปเลย ในขณะที่ เราไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไรเพื่อนเลยนะคะ
อยู่รวมกันไว้
First blood.
อยู่รวมกันไว้
ได้เจอคนนะคะหนึ่งคน
Thanks.
วู้ฮู้
Double kill.
เย่ชนะแล้วนะคะทุกคน เขายิงซ้ำศพนางโมโคหน่อย เมื่อกี้มันฆ่าเรานะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อ ลูกซองดีไหม ไม่น่าดีนะ เดี๋ยวเอาเวลปืนนี้หน่อย แม็กซ์ทั้งสองแล้วนะคะ เป็นอัพเวลให้มันแบบว่ายิงแรงเนาะ
First blood.
เยี่ยมเลย
ทุกคนเราไม่ทันมองเลยอะ
Thanks.
Double kill.
ยังไม่ได้ยิงใครเลยทุกคน อันนี้คือเราเลื่อนขั้นไม่ได้แล้วอะ ซื้อพวกไอวอลนิดหนึ่ง อันนี้เราก็ อัพเวลของตัว หมวกกันน็อกนะคะ แต่ว่าทำไมหมวกกันน็อกไม่อยู่บนหัวเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ดีแล้วแหละ เดี๋ยวมันจะเสียแบบเสียทรงผม เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องไอริสของเราจะไม่สวยเนาะ เราต้องพยายามอยู่กับเพื่อนนะคะ อุ๊ย เพื่อนล้ม
First blood.
เฮ้ย เพื่อนตายหนึ่ง จากไหนอะ
Double kill.
โอ้ยทุกคนเราเสียปืนที่อุตส่าห์อัพเวลแม็กไปอะ เสียดา
Double kill.
ยอะ เย้ บูย่า เย้ ชนะแล้ว โอ้โห เฮ้ย ชนะแล้ว ชนะดีใจ แต่ทำไมมันยังออกไม่ได้อะ เย่ แล้วก็ได้อัพ นี่แล้วก็ได้ดาวนะคะ
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
ได้ดาว แล้วก็ของรางวัลเป็น ตามนี้นะคะ ได้อาหารสัตว์เลี้ยงมาหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้นะคะ ตัวทางเกม Free Fire เนี่ยเขามี อัปเดตมานะคะ เป็น ชุดฮาโลวีนด้วยนะคะ เนี่ยเป็นแบบพวกเทศกาลฮาโลวีนนะคะ แต่ว่าตอนนั้นมันมีชุดฮาโลวีนด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเรายังหาไม่เจอเลยเนี่ย นี่นะคะเนี่ยเป็นแบบว่าแฟชั่นฮาโลวีนประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ